ปกติน้องๆใช้โทรศัพท์มือถือกันทุกวันไหมคะ
เปิด GPS คุยไลน์
น้องๆอ่ะ ใช้ประมาณกี่ชั่วโมง
น่าจะครึ่งวันครับ
มันใช้งานได้เยอะค่ะดูเวลาค่ะ กับวันที่
รู้ไหมว่าการชาร์จโทรศัพท์ทำให้โทรศัพท์ระเบิดได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้นน้ำครับ นาฬิกาปลุกกับเครื่องคิดเลขครับ
นี่นาฬิกานี้เครื่องคิดเลขค่ะ
เคยใช้เครื่องคิดเลขครับเอาไว้คิดเลขตอนที่เราไม่รู้ครับ
นาฬิกาปลุกค่ะ ถ้ามันเช้าเมื่อไหร่มันก็จะติ้งแบบนี้ค่ะ แบบนี้
มันต้องเสียงดังๆมากๆเลย ไม่เคยครับเคยใช้แต่ในโทรศัพท์ครับไม่ได้ใช้โทรศัพท์ปลุกแต่ว่าให้พ่อปลุกครับพ่อชอบเขย่าแล้วก็ ตะโกนสะดุ้งครับ
หนูเอาอันนี้ค่ะ
นาฬิกาครับมันมีประโยชน์กว่า
มันเป็นนาฬิกาปลุกที่ช่วยบอกเวลาค่ะ
เครื่องคิดเลขให้ครูสอนได้ครับ
ตอนเราตื่นสายเขาก็จะปลุกเรา บางคนก็ปิดเครื่องไปเลย บางคนก็โยนทิ้งออกหน้าต่างค่ะ
สมุดครับเอาไว้วาดรูปจดเลข จดการบ้าน เตือนพ่อครับให้พ่อเตือน
ของเล่นค่ะ เขาเรียกว่าที่กดเล่นเกม หนูก็เรียกไม่ถูกค่ะ เคยเล่นอยู่นะคะ มันก็จะกดๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเข้าหมดแล้วก็ชนะค่ะ
สมุดครับมันแก้เบื่อได้ครับ
จะเลือกอันไหนดี อันนี้กัน มันสนุกเหมือนได้เล่นเกมในโทรศัพท์ค่ะ แต่มันไม่ใช่โทรศัพท์ แต่หนูเล่นบ่อย
เกมครับมันเอาไว้กดแล้วให้เข้าไปในนี้ทั้งสองอันครับ ถ้าเข้าไปแล้วก็คือชนะเลย ไม่เล่นแล้วครับหาไม่ค่อยเจอที่ตลาดไม่ค่อยมีครับปกติเล่นในคอมครับมือถือครับ
ไป ใบจดหมายค่ะ จดหมายอันนี้เหรอคะเอาไว้ใส่ตังเอาไว้ใส่พวกจดหมายค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเขาจะขับรถไปส่งจดหมาย อันนี้สมมตินะนี่เขากำลังขับรถไปส่งอันนี้คือแม่ แม่ก็ได้รับจดหมายแม่ได้อ่านข้อความแม่ก็เลยเขียนกลับไปบอกว่าก็ส่งให้คุณไปรษณีย์ต่อแล้วไปรษณีย์ก็จะไปส่งให้ลูก ลูกก็จะอ่านไปต่อค่ะ
เพราะว่าเขามีโทรศัพท์แล้วค่ะ ส่งข้อความมันไม่นานเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าคนอ่านกำลังทำอะไรนู่นนี่อยู่ก็ไม่สามารถก็นานค่ะ
อันนี้ครับมันแก้เบื่อได้มากกว่า
จดหมาย อันนี้หรือเปล่า อันนี้
หูฟังครับเอาไว้ฟังเพลงครับ ชอบที่พ่อเปิดให้ฟังมากกว่าเพลงไทยครับ จาก โทรศัพท์ครับ
สมุดเอาไว้วาดรูปค่ะ ข้างในก็จะเปิดได้ค่ะ จดว่า วันนี้ไปเที่ยวและแล้วไปเจอกับคนหนึ่งที่กำลังเล่นเกมอยู่หลังจากนั้นเขาก็มาทักเราแต่เราไม่รู้จักเขาเราควรทำยังไง
สมุดครับแก้เบื่อได้มากกว่าเหมือนเดิมครับ
สมุด ชอบเขียนชอบวาด
กล้องถ่ายรูปครับเห็นที่ทะเลที่เขาชอบมาถ่ายให้ครับ โทรศัพท์ครับ
ดูเร็ว มันจะคือหูฟังเอาไว้ฟังเพลง แต่จะเรียกสมุดเหมือนเดิม
อันนี้ครับ ชอบวาดรูปครับ
กล้องค่ะเอาไว้ถ่ายรูปค่ะมันก็จะใส่แล้วก็เวลาถือก็จะต้องกดตรงนี้เพราะมันเป็นปุ่มที่แชะค่ะ คล่องค่ะเพราะว่ามันเอาไว้ถ่ายคนได้สะดวกค่ะไม่ต้องใช้มือถือมือถือมันถือยาก
โทรศัพท์ครับ
มือถือ
เล่นเกมดู YouTube ฟังเพลง เปิด GPS
ถ่ายรูปก็ถ่ายได้อันนี้ก็คุยแชทได้โทรหากันได้เล่นเกมได้
โทรศัพท์ครับ
เอาอันนี้หรือว่าอันนี้ดี จะเอาอะไรดี เอาพี่เอาอันนี้
มัน เล่นเกมได้ครับ ดู YouTube คุยไลน์ ทำได้อีกหลายอย่างเลยครับ
มันใช้งานได้เยอะค่ะดูเวลาค่ะกับวันที่ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ครับจะเล่นในคอมมากกว่าครับ เป็นครับ
อันตรายอ่ะ
ทำให้สมาธิสั้นแล้วก็สายตาไม่ดีแล้วก็ ทำให้กังวลได้ครับถ้าเล่นมากๆ
บางทีแม่ก็ชาร์จไปเล่นไปค่ะ
เวลาชาร์จแบตแล้วก็ เล่นไปด้วยก็จะระเบิดครับ
เพราะว่ามันทำให้สมมตินี้เป็นอันนี้เรากำลังชาร์จอยู่นะคะแล้วเราก็เปิดเครื่องเล่นเรื่องไปเยอะอันนี้และเราก็โดนไฟดูด
หรือว่าเวลาเล่นตอนฟ้าลงครับ มันก็จะผ่าใส่เราเลยเตือนแม่หลายครั้งแม่ก็บอกไม่กลัว
ถ้าเราขับรถอยู่อย่างเช่นอันนี้เป็นที่ขับรถนะคะและเราอะไปกดเล่นมือถือและเราแค่ขับรถมือเดียวมันไปชนกับผู้อื่นที่กำลังขับรถอยู่ดีๆก็โดนชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ต้นน้ำครับ
ต้นน้ำอันนี้เนาะ
มาตาค่ะ
มาแต่อันนี้พี่กี้นะคะ เมื่อกี้พี่เห็นน้องๆเลือกโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมถึงเลือกโทรศัพท์มือถือคะ
มันใช้ได้สะดวกกว่าครับ
เพราะว่า
ใช้ได้สะดวกนะ
ใช้ในการเล่นเกมสื่อสารกับคนได้ค่ะ
ปกติน้องๆใช้โทรศัพท์มือถือกันทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวันค่ะ
ครับ
ใช้ทำอะไรบ้างคะ
คุยไลน์ครับ
คุยไลน์
ใช้เอาไว้คิดเลขค่ะ
คิดเลขน้องๆอ่ะ ใช้ประมาณกี่ชั่วโมง
น่าจะประมาณ
10น่าจะครึ่งวันครับ
ครึ่งวันเลย
หนูคิดว่าน่าจะประมาณมันแบบหมดก็ชาร์จค่ะ
แบตหมดก็ชาร์จก็แปลว่าใช้นานแล้วก็ชาร์จรู้ไหมว่าการชาร์จโทรศัพท์ทำให้โทรศัพท์ระเบิดได้
เครื่องถ้าเราเล่นมากๆตอนชาร์จเครื่องมันก็จะร้อนร้อนพอร้อนมากๆมันก็จะระเบิดใส่หน้าเราเลย
การที่เราชาร์จโทรศัพท์ไปเล่นไปนะคะถ้าแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเราไม่ได้มาตรฐานนะคะหรือว่าสายชาร์จหัวชาร์จของเราไม่ได้มาตรฐานถ้าเราเล่นไปมันเกิดความร้อนแบตเตอรี่ก็เสื่อมแล้วก็จะทำให้ระเบิดได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเล่นขณะที่ชาร์จนะคะน้องๆเคยเห็นป้าย ที่ห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือในปั๊มน้ำมันไหมคะ
เคยค่ะ
เคยครับ
คิดว่าถ้าเราเล่นโทรศัพท์มือถือ ขณะเติมน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น
ระเบิด
ระเบิด
ระเบิดเพราะอะไรรู้ไหมว่าทำไมมันถึงระเบิดได้
เพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ มันก็จะระเบิดตู้มค่ะ เพราะว่ามันโดน
กระแสไฟฟ้าอาจไปถึงน้ำมันได้
น้ำมันนะคะมีสารเคมีเชื้อเพลิงถ้าเกิดกระแสไฟฟ้านะคะก็อาจจะทำให้ระเบิดได้เพราะฉะนั้นน้องๆถ้าเราไปเติมน้ำมันแล้วน้องๆ เห็นคุณพ่อคุณแม่เล่นโทรศัพท์ด้วยหรือว่าใช้โทรศัพท์น้องๆจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ว่าไง
ว่าหนูแม่ค่ะอย่าเล่นเลยค่ะ
ระวัง
เดี๋ยวมันระเบิดตู้มนะคะ
โอเค
คลายข้อสงสัยแล้วนะครับสำหรับภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้ นอกจากนั้นนะครับน้องๆยังทำให้เครื่องของเราเนี่ยนะครับอาจจะเสี่ยงที่จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อม แล้วก็ทำให้เครื่องมันร้อนจัดจนเกินไป จนทำให้ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของมันนั่นเองโอ้โห ซึ่งทั้งหมดที่พูดไปนะครับน้องๆ คือเป็นเรื่องของตัว device หรือตัวเครื่องที่เราจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันจับได้เป็นฮาร์ดแวร์ที่เขาเรียกกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยภัยจากการใช้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยจากพฤติกรรมการใช้เนี่ยก็เป็นภัยอันตรายกับน้องๆได้เหมือนกันนะ
โทรศัพท์มือถือของเรามีประโยชน์อะไรบ้าง
คุยผ่านโซเชียลมีเดียได้
คุยผ่านโซเชียลได้
คุยกับคนรอบข้างแล้วก็สามารถเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่นโหลดแอป
อ๋อโหลดแอป
พลิเคชันแล้วก็โหลดแอปเกมแล้วก็
โหลดเกม
โหลดแอปนู่นนี่นั่นเอาไว้
ทำได้หลายอย่าง อย่างเช่นดูยูทูบ
ดู YouTube ได้ด้วยเล่นเกมได้ด้วย
เล่นเก ม ได้อีกหลายอย่างเลยครับ
ได้อีกหลายอย่างอันนี้ประโยชน์ไปแล้ว ข้อเสียล่ะคะคิดว่ามีข้อเสียอะไรบ้าง
ข้อเสียก็คือทำให้สายตาเราบอด สายตาเราเสียก็ทำให้สายตาเราบอดได้ค่ะแล้วก็
ทำให้สมาธิสั้น
ตาบอด สมาธิสั้นแล้วคิดว่ามีอะไรอีก
เกิดความกังวลกังวายได้
เกิดความกังวลกังวาย
อีกอย่างหนึ่งทำให้รถชนได้ค่ะ เพราะอันเนี้ยเราขับรถอยู่แล้วเราก็กดมือถือไปด้วย เราไม่ได้มองทาง
มัวแต่เล่น ใช่ไหมคะ
และเราก็ชนกับคนที่มีลูก ถ้าใครพาลูกไป คืออาจตายได้ทั้งคนทั้งลูกเลย
ก็คือเป็นภัยที่เกิดจากสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเสียสายตาปวดหัวได้ถ้าเราเล่นเยอะทีนี้มันจะมีภัยที่อยู่ในโทรศัพท์อีกเช่นถ้าเราคุยไลน์กับคนไม่รู้จักจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เขาถ้าเขาขอที่อยู่เราเขาอาจมาฆ่าพวกเราได้ค่ะและ
อ่า อ่า
หรือเขา
อ่า
อีกอย่างหนึ่ง
อาจชวนเราไปไหนแล้ว เราไปหลงเชื่อเขา เขาอาจจะไปขายยาบ้าก็ได้
อาจจะหลอกถูกการหลอกลวงได้แล้วก็อะไรอีกคะ
ก็คือเวลาเราเล่นเกมอยู่แล้วแชทคุยกับคนไม่รู้จักมีอยู่วัยหนึ่งเด็กอายุ11ขวบเนี่ยค่ะเขาอะเล่นเกมแล้วก็มีคนอะเขาเข้าไปอะพิมพ์สนิทแล้วก็พาเธอเข้าไปในที่ไหนก็ไม่รู้แต่เขาถูกฆ่าตายไป
อ่า เพราะฉะนั้นน้องๆอายุถ้ายังไม่ถึง13ปีเราก็ไม่ควรให้เล่นแล้วถ้าเราไปแชทกับคนที่ไม่รู้จักคนแปลกหน้าเราก็จะเกิดการถูกล่อลวงได้นะคะแล้วก็เกมเมื่อกี้น้องๆบอกเกมถ้าเราไปเล่นเกมแชทเกมแล้วก็ไปซื้อของในเกมเราก็จะทำไมเสียอะไร เสียเงิน
เสียตังค์
เสียเงิน
เสียตังค์ด้วยแล้วแอปที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ล่ะคะ
ช้อปปิ้ง
น้องๆเคยไปช้อปปิ้งไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคย
แต่
มีแต่แม่
เคยกดซื้อไหม
เคยเห็นในข่าวว่า
หนู
โดนหลอก โดนหลอกเงิน
เราไม่ควรไปกดซื้อเองเลือกเองนะคะเราต้องบอกใครก่อนคะ
ผู้
คุณ
ผู้ปกครองนะคะทุกครั้งนะคะเวลาเราจะซื้อของหรือว่าโหลดเกมเล่นเกมเราก็ควรจะบอกผู้ปกครองก่อนนะคะแอปพลิเคชันนะคะทุกอย่างนะคะมันจะมีข้อกำหนดว่าเด็กอายุเท่าไหร่ควรเล่นได้นะคะแล้วก็ถ้าอายุไม่ถึงเราห้ามโหลดนะคะอันนี้ก่อนจะโหลดทุกครั้งเราควรที่จะถามผู้ปกครองหรือให้ผู้ปกครองเป็นคนดูแลค่ะค่ะ
ปกครอง
หนูมีเรื่องจะถามอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเขามาหลอกลวงเราแล้ว เราควรจะทำยังไงคะจะเชื่อแม่หรือเชื่อฝั่งผู้ร้าย
เราก็ต้องเชื่อผู้ปกครองใช่ไหมคะทุกครั้งเวลาเราคุยกับคนแปลกหน้าเราก็ควรจะบอกใครก่อน
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็ไม่ควรคุยกับคนที่เราไม่รู้จักถ้าเขามาถามข้อมูลที่อยู่ของเราว่าอยู่โรงเรียนอะไรชื่ออะไรอย่างนี้เราบอกได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ห้ามบอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาตามมาเจอเราแล้วเราจับตัวเราไปเลย
ไม่ได้
คำว่าภัยอันตรายนะที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะภัยต่อร่างกายเท่านั้นนะครับน้องๆ แต่ยังอาจรวมถึงสุขภาพของเรา หรือทรัพย์สินของเราได้อีกด้วย ซึ่งจริงๆแล้วสมาร์ทโฟนนะครับชื่อนี้ไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะครับ เพราะอุปกรณ์เดี๋ยวนี้มันอัจฉริยะมันฉลาดจริงๆครับน้องๆ แต่ถ้าเราใช้ได้อย่างไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภัยกับเราได้นะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าน้องๆหนูๆเนี่ยจะสามารถใช้สมาร์ทโฟนหรือ smart device ได้อย่างไร ให้เกิดอันตรายน้อยที่สุด และให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
เราอายุยังไม่ถึง 13 ปี ควรเล่นโทรศัพท์ได้กี่ชั่วโมงต่อวัน
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงเลย
หนูคิดว่าน่าจะประมาณ
วันหนึ่งมีไป ประมาณกี่ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
ถ้าสมมุติวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงอะเรานอนไป 8 ชั่วโมงแล้วเหลือ 8 ชั่วโมงเราเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยได้ไหม
ไม่ยาก
ไม่ได้ ถ้าเล่นทั้งวันมันจะทำไม
ส่งผลกระทบของตัวเรา
ส่งผลกระทบ ที่บอกมาเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ ทางด้านร่างกาย เรื่องของภัยอันตรายที่เกิดขึ้น ถูกการล่อลวง ภัยจากเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ภัยอันตรายจากการเสียทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นเราควรเล่นได้วันละแค่ 2 ชั่วโมงต่อวัน เวลาที่เหลือเราก็ควรไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
เช่นรดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้
หนูวาด หนูไม่ค่อยได้
วาดรูป
วาดรูป
หนูมีเครื่องวาดรูปแต่หนูวาดไปวาดมาเบื่อแต่หนูก็ไปปั่นจักรยาน
โอเคเราก็ไปหากิจกรรมอย่างอื่นแทนการเล่นโทรศัพท์มือถือ ข้อคำแนะนำนะคะสำหรับการใช้โทรศัพท์นะคะ ก็คือ 1 เราไม่ควรชาร์จโทรศัพท์มือถือไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ เพราะอาจจะเกิดการระเบิดได้ถ้าอุปกรณ์ของเราไม่ได้มาตรฐานนะคะ ว่าจะเรื่องของแบตเตอรี่ เรื่องของสายชาร์จนะคะ แล้วก็หัวชาร์จนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายแล้วระเบิดได้ค่ะแล้วก็อันที่2นะคะก็ไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือแนบหูหรือคุยโทรศัพท์เป็นเวลานาน ถ้าใช้นะคะควรให้มีอุปกรณ์เสริมช่วย ไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ การใช้โทรศัพท์มือถือของเด็กนะคะ เราไม่ควรให้เด็กใช้โทรศัพท์มือถือนานเกิน 2 ชั่วโมงต่อวันนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีนะคะ เราไม่ควรให้เข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ต สื่ออันตรายต่างๆในโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดภัยอันตรายได้ไม่ว่าจะเป็นการถูกรังแกจากคนรอบข้างนะคะ จากผู้อื่น การถูก ล่อลวง การเสียเงิน การเสียสุขภาพ ทางด้านกล้ามเนื้อ การปวดหัว สมาธิสั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของส่งผลกระทบต่อการเรียนด้วยค่ะหลังจากที่น้องๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ที่พี่กีบอกมีทั้งประโยชน์ มีทั้งข้อดีข้อเสีย น้องๆคิดว่าจะนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติยังไงได้บ้างคะ
ใช้ให้ระมัดระวังมากขึ้นครับ
ใช้ให้ระมัดระวังมากขึ้น
ห้ามเล่นตอนชาร์จแบต
ถ้าเล่นตอนชาร์จแบตจะทำไหมคะ
ทำให
ระเบ้
ระเบิด
ระเบิด
ิด
ได้ค่ะ
แล้วก็ห้ามเล่นตอนเติมน้ำมันด้วย
โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีของการใช้โทรศัพท์มือถือก็จะใช้ติดต่อสื่อสาร ใช้พูดคุย ใช้ศึกษาหาความรู้ ใช้เพื่อความสนุก ใช้เพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับข้อเสียนะคะ ก็ที่ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยจากการใช้โทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพร่างกายนะคะ เสียสายตา ปวดหัว สมาธิสั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของภัยจาก การใช้ อินเทอร์เน็ต สื่ออินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็อาจจะเกิดการถูกล่อลวงได้นะคะ การเสียทรัพย์สิน การเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะค่ะ อันนี้ก็จะฝากน้องๆด้วยนะคะ
นอกจากภัยอันตรายทั้งหมดที่เราได้พูดไปแล้ว อย่าลืมนะครับน้องๆ ทุกๆ ครั้งที่เราเลิกใช้โทรศัพท์มือถือหรือ Smart Device ของเรานั้นนะครับ มันก็จะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับ บางครั้งบางทีครับน้องๆ แหมโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรายังไม่ได้พังยังไม่ได้เสื่อมเลย แค่บังเอิญว่ามันมีรุ่นใหม่ที่ดีกว่ากล้องคมชัดกว่าเมมเยอะกว่าไอเราก็ทิ้งของเก่าซื้อของใหม่ กลายเป็นขยะทำลายสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทย และทำให้ปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกมันเพิ่มขึ้นด้วยครับน้องๆ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับ รู้คุณค่าของ Smart Device ที่เรามีนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสตลอดเวลานะครับ รักเรารักเงินในกระเป๋า รักสิ่งแวดล้อมด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือรู้สู้ภัย Kids Survival ประจำวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ ใครโทรมาเนี่ย โอ้ยถ่ายรายการอยู่พอดีเลยโทรมาทำไมอ่ะโอ้ย